คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีการเชื่อมต่อกล้องด้วยแอป V380 Pro นะครับ ไปโหลดแอป V380 Pro มาก่อนเลยครับ ทั้ง iOS ทั้ง Android ก็ชื่อแอปเดียวกันครับ V380 Pro กดติดตั้งโหลดแอปเข้ามาเลย กดอนุญาตให้หมดเลยครับ จากนั้นเราต้องลงทะเบียนโดยการเลือกโซนภูมิภาคของเราก่อนครับ จากนั้นก็ใส่อีเมลของเรา กดขั้นตอนถัดไป จะมีรหัส OTP 6 ตัวส่งเข้ามาในเมลของเราครับ ให้ไปเอารหัสในเมลมาใส่ได้เลย จากนั้นก็ตั้งรหัสผ่าน โดยรหัสผ่านที่ตั้งจะต้องมีตัวภาษาอังกฤษทั้งพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่แล้วก็ตัวเลขใส่ให้เหมือนกันครับ จากนั้นก็กดบันทึกไว้ก็ได้ แล้วก็กดเข้าสู่ระบบ ใส่อีเมลกับรหัสผ่านที่เรากรอกไปเมื่อสักครู่นี้เลย พอเข้ามาสู่หน้าแอป ต่อไปจะเป็นวิธีการเพิ่มกล้อง ให้กดเพิ่มอุปกรณ์ จากนั้นก็สแกน QR code ที่ติดมากับตัวกล้องครับ อันนี้คือผมแกะออกมาแล้ว พอสแกนติดก็กดเพิ่มอุปกรณ์ เลือกชื่อกล้องก็ อยากตั้งชื่ออะไรก็จิ้มไปได้เลยครับ QR code ก็จะขึ้นมาก็ให้บันทึกเก็บไว้เพื่อ QR code หาย หลังจากนั้นเข้าไปที่กล้องก็ให้เราใส่รหัสที่เราตั้งไว้ทีแรก ก็กดบันทึกการตั้งค่าเอาไว้ได้ ก็เสร็จเรียบร้อยสำหรับการเชื่อมต่อกล้องด้วยแอป V380 Pro ต่อมาเรามาดูวิธีที่2นะครับ กรณีที่ QR code หายหรือชำรุด ให้กดไปที่เพิ่มอุปกรณ์ แล้วก็เลือกไปที่เพิ่มรหัสอุปกรณ์ ให้เราใส่ตัวเลขที่อยู่ข้างๆ QR code ครับ ตรงนี้ให้จดไว้เลยก็ได้ กรณีที่แผ่น QR code หาย เวลาเราจะเชื่อมต่อก็ให้มาใส่เลขตัวนี้แทน จากนั้นกด Confirm แล้วก็ตั้งชื่อกล้องของเราเหมือนเดิม กดเสร็จสิ้น พอเข้าตัวกล้องก็ใส่รหัสที่เราบันทึกไว้ทีแรก ทำเหมือนเดิมเลยครับ นี่ก็เป็นวิธีที่ 2 ในการเชื่อมต่อกล้องเข้ากับแอป V380 Pro ก็เสร็จเรียบร้อยครับ